สวัสดีครับท่านผู้ชม ประวัติคนดัง วรัทยานิลคูหา มีชื่อเล่นว่าจุ๋ย การได้มาเป็นดาราและเป็นนักแสดง ละครเรื่องแรกที่แสดงก็คือเรื่องกษัตริยา แสดงเป็นพระสุพรรณกัลยา ของค่ายกันตนาช่องห้า จากนั้นก็มีงานละครให้แสดงอย่างต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่แต่งงาน ดังและมีงานแสดงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน สิบห้า ปี โดยเฉลี่ยมีงานละครแสดงปีละ สอง เรื่อง ละครที่แสดงทั้งหมดกว่า สามสิบสอง เรื่อง ละครที่เด่นดัง เช่น พระสุพรรณกัลยาในเรื่องกษัตริยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตลาดน้ำดำเนินรัก สัมปทานหัวใจ สายน้ำสามชีวิต คมคน ผู้แม่น้ำโขง มนรักแม่น้ำมูล สามีตีตรา อาสำหรับสามีตีตรานั้น ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจุ๋ยอย่างมากมาย กำไรมาศ เมียหลวง เพลินรักเพลิงแค้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเรื่องอื่นๆ สังกัดกันตนา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลงานด้านอื่นๆ หนึ่ง ผลงานด้านโฆษณา สิบสาม รายการ สอง มิวสิกวิดีโอ สิบ รายการ สาม เป็นพิธีกร สิบห้า รายการ เช่น รายการดาราปาร์ตี้ ชิงร้อยชิงล้าน กว่าจะมาเป็นดาว สี่ ผลงานเพลงกว่า เจ็ด เพลง จุ๋ย ร้องเพลงเก่ง ร้องเพลงได้ไพเราะมาก ในเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล แสดงคู่กับเวีย ทั้งสองทำได้ดีมากๆ สร้างความสุขสนุกสนานให้กับประชาชนอย่างมากมาย มนต์รักแม่น้ำมูล ยังมีผู้ชมคิดถึงจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ คิดถึงบรรยากาศในเรื่อง การร้องเพลง การรำ สนุกสนาน มีความสุขไปกับผู้แสดงในเรื่อง คิดถึงนางเอก พระเอก และคณะนักแสดงคนอื่นๆ อีกด้วย ห้า การพากย์เสียง มีอยู่สองรายการ เช่น พากย์เสียงตัวละครชบาแก้ว ในละครการ์ตูนชื่อดัง ก้านกล้วย หก เป็นผู้จัดละคร หลังจากที่แต่งงานแล้ว งานแสดงเริ่มมีน้อยลง ก็มาเป็นผู้จัดละครร่วมกับสามี นอกจากนี้ยังมีผลงานการถ่ายแบบอีกด้วย สาม รางวัลชีวิตการแสดง ได้รับรางวัล สิบหก รางวัล ตัวอย่าง สามีตีตรา ได้รับรางวัลถึง เก้า รางวัล เช่น หนึ่ง นักแสดงสนับสนุนหญิงดีเด่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำ ปี สองพันห้า ห้าสิบเจ็ด สามีตีตรา สอง นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม รางวัลณัฐราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามีตีตรา วรัทยานินคูหา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี จุ๋ยมีความสูงที่ หนึ่งเมตร หกสิบหก เซนติเมตร ความสูงได้มาตรฐานของนางแบบเลยนะครับ เป็นลูกคนสุดท้องของคุณพ่ออำนาจและคุณแม่ลูกอิน นินคูหา จากพี่น้องทั้งหมดสามคน มีพี่ชายอยู่สองคน ปัจจุบันคุณพ่อและคุณแม่อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์ การศึกษา ปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาบริหารรัฐกิจ ความสามารถพิเศษของจุ๋ย นั่นก็คือศิลปะป้องกันตัว หรือที่เรียกกันว่าไอคิโด คู่สมรสได้สมรสกับพุทธิชัย เกษตรศิลป์ หรือดีเจพุทธ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีบุตรด้วยกันสองคน คนแรกเป็นผู้ชายชื่อ พีเจ สำหรับคนที่สองนั้น เริ่มท้องเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณการว่าจะคลอดประมาณมกราคมหรือกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การมีบุตรของทั้งสองเป็นเรื่องที่ยากมากๆ กว่าจะมีลูกได้ต้องใช้เวลาถึง สี่ ปี ต้องใช้กระบวนการทางแพทย์มาช่วย จึงมีลูกได้ ก็เป็นธรรมดาสำหรับคุณแม่ที่มีอายุมากแล้วครับ ความเป็นมาของความรักของทั้งสอง ทั้งสองเคยแสดงละครร่วมกัน รู้จักกันในฐานะเพื่อน ร่วมแสดงละคร เช่น เกมมายา ฝันเฟื่อง เป็นต้น จากกันเป็นเพื่อน ต่างก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีหลายอย่างที่แต่ละคนมีดี ให้อีกคนหนึ่งรัก เช่น ความเป็นจริง หรือความเป็นธรรมชาติของแต่ละคน ทำให้ต่างรู้ถึงความจริงของกันและกัน จุ๋ยชอบพุทธ เพราะเป็นธรรมชาติในตัวพุทธ การปฏิบัติตัวก็ดี บุคลิกก็ดี การแสดงความรักที่มีที่เป็นธรรมชาติ ในส่วนของพุทธชอบจุ๋ย เพราะเห็นว่าจุ๋ยเป็นคนที่มีใจบุญ คอยดูแลเพื่อนๆในกองถ่ายเป็นประจำ เป็นคนใจดีจึงกลายมาเป็นความรักของทั้งสอง ในช่วงที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันนี้ ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับ ที่สำคัญก็คือทั้งสองมีความคิดเกี่ยวกับความรักที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เนื่องจากอายุมากขึ้น และต่างก็เคยมีแฟนมาก่อน หลังจากต่างก็เลิกกับแฟนเก่า ก็เกิด เคว้งคว้างรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลกกว้าง ประสบการณ์ชีวิตรักที่ผ่านมาทำให้ทั้งสองต่างก็มีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่จะต้องหาคนที่มีความจริงใจรักแท้สามารถฝากชีวิตได้ และสร้างรากฐานสร้างครอบครัวได้ ก่อนที่ทั้งสองจะแต่งงาน ฝ่ายจุ๋ยก็โดนแฟนคลับของพุทธต่อว่าให้ต่างๆนานาเยอะมากเลยนะครับ
ในทำนองว่าไม่เหมาะที่จะมาเป็นแฟนกับพุทธ ในช่วงนั้นกระแสต่อต้านจากแฟนคลับของพุทธมาแรงมาก แต่ปัญหาและอุปสรรคกลับทำให้ทั้งสองมีความรักต่อกันมากขึ้น และยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความจริงใจ ความรักแท้ของกันและกัน ในที่สุดทั้งสองจึงบอกกันและกันว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกัน และดูแลกันและกันตลอดไป จึงเป็นที่มาของการตกลงแต่งงาน เอาสำหรับความรู้สึกของแฟนคลับ มีทั้งที่ชื่นชมยินดีว่าทั้งสองเหมาะสมกันดีแล้ว น่ารักทั้งคู่ และไม่เห็นด้วย ว่ากันว่าไม่เหมาะสมต่างๆนานา ก็เป็นธรรมดาของคนเก่ง คนที่มีความสามารถ หล่อ สวย น่ารัก ดัง มีคนหลงรักมากมาย เมื่อเขามีเจ้าของแล้ว คนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของ ก็ต้องผิดหวังบ้าง เป็นธรรมดา อย่างไรก็ตาม หากคนที่เรารัก เราหลง มีความสุขสมหวังแล้ว เราก็ต้องดีใจด้วย อันนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขกับเขาด้วย ซึ่งแสดงถึงความรัก ความจริงใจที่มีต่อคนที่เรารักและเราหลง อันเป็นรักที่บริสุทธิ์ และจริงใจ อย่างที่ว่าล่ะครับ แม้ไม่ได้ครองรักทางกาย แต่เราก็ได้ครองรักทางใจ ไม่ใช่หรือ ก็น่าจะพอและทำให้เรามีความสุข มีความภาคภูมิใจในคนที่เรารัก เราหลง มันเป็นเรื่องของความรักทางใจ มันเป็นเรื่องของความสุขทางใจ เราสามารถรักได้ ไม่มีใครรู้ และก็ไม่มีใครว่า แต่ต้องไม่แสดงออกให้คนอื่นรู้จนมากเกินไป มันจะดูไม่เหมาะไม่ควรนะครับ พูดถึงการเป็นดารานักแสดงด้วยกัน แต่งงานแล้วเวลาอีกคนไปแสดงละคร แสดงหนัง จะไม่หึงหวงหรือ เรื่องนี้ทั้งสองก็บอกว่ารักและหึงหวงมาก แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการแสดง เป็นอาชีพ ต้องแยกให้ออก ที่สำคัญคือแต่ละคนต้องระวัง อย่าเลยบทที่แสดง มีอะไรก็พูดคุยกันให้จบ แล้วนอกการแสดงล่ะ สามีก็พูดนะ ไม่อยากให้ภรรยานุ่งสั้น เปิดอกมากไป อะไรที่ทำให้เขาเห็นมากไป เราก็ไม่อยากให้ภรรยาทำ หวงนะ อาชีพนักแสดง นางแบบ พิธีกร ผู้จัดละคร นักธุรกิจ นอกจากนี้ จุ๋ยก็ยังทำยูทูบเบอร์อีกด้วยนะครับ ข้อคิดดีๆที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย หนึ่ง ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพเสมอ เคารพตัวเอง เคารพความคิดของตัวเอง บางทีเราไม่ชอบร่างกายนี้ แต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะเป็นร่างของเราแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ สอง ความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กัน ในชีวิตของมนุษย์ เวลามีความสุขก็อย่าลืมความทุกข์ เวลามีความทุกข์ก็อย่าลืมว่าก็มีความสุขอยู่เหมือนกัน ไม่ดีใจเกินไป ไม่ทุกข์ใจมากจนเกินไป สาม เป็นคนจริงจังมาก ก็เลยดูเหมือนเป็นคนดุ มีเหตุผลไม่หยาบคาย สี่ เป็นคนพูดเร็วๆมากๆ ห้า รู้จักออมในรูปของหุ้น หก เตรียมพร้อมทำงาน มีการทำการบ้านในบทที่แสดงตรงต่อเวลามากๆ พร้อมลุย พร้อมทำงานเสมอ เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบ เจ็ด เพื่อนเราต้องเสมอต้นเสมอปลาย แปด ทำงานให้ดีที่สุด ทำงานอย่างมืออาชีพ ทำให้คล่อง ทำให้เก่ง อย่างที่สุด การทำงานที่ผ่านมาถือว่าเป็นประสบการณ์ เก้า มีระเบียบ มีวินัยมากๆ สิบ มีความจริงใจมาก สิบเอ็ด ทุ่มเทกับงานที่ทำมากๆ สิบสอง พัฒนาตัวเองเสมอ สิบสาม งานสำเร็จได้ เพราะผู้ร่วมงานเราไม่ได้เก่งคนเดียว สิบสี่ ทำจากเล็กไปหามาก นกน้อยทำรังแต่พอตัว สิบห้า นอนให้พอสำคัญมาก การหลับไม่พอจะทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม รู้สึกไม่ดี เวลานอนจะต้องนับให้ได้นะครับ แปด ชั่วโมง สิบหก ระวังการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง การตัดสินใจผิดเป็นบทเรียน สิบเจ็ด อย่าเป็นคนจดจำความแค้น จะทำให้เราเป็นทุกข์ไม่รู้จบ สิบแปด มองในแง่บวก สิบเก้า ยึดติดทำไม มันไม่ให้ประโยชน์อะไรกับเรา รู้จักปล่อยวางบ้าง ยี่สิบ การท่องเที่ยวทำให้มีความสุข ผ่อนคลาย ยี่สิบเอ็ด ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และก็ไม่ยอมให้ผู้อื่นเอาเปรียบ ยี่สิบสอง พูดตรงๆ พูดจริง มีความซื่อสัตย์ ยี่สิบสาม ต้องมีสติเสมอ เมื่อสติขัดไป ให้เรียกสติกลับมา ตั้งสติด้วยการนับ หนึ่ง สอง สาม
ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ พิธีกร Workpoint Entertainment และผู้จัดละคร นโยบายของเราให้ความบันเทิง ให้ความรู้ เน้นคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ